ได้แรงบันดาลใจเรื่องความผูกพันความคิดถึงเนี่ยสามารถดื่มได้แล้วก็ทำให้เกิดโปรเจกต์ อันนี้ขึ้นมาได้
ค่ะในมุมมองของ GDH ความพิเศษของหลานม่าที่แบบสามารถส่งต่อไปได้คืออะไร
คือ GDH เนี่ยเป็นบริษัททำภาพยนตร์นะคะเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราดูหนังแล้วคนดูรู้สึกกับเรา แล้วคนดูได้แรงบันดาลใจในการทำให้เป็นไปตามหนังอะค่ะเช่นแบบกลับมีเวลากลับไปดูแล พ่อแม่ไปดูแลผู้สูงวัยหรือคิดถึงคนที่บ้านอะ อันเนี้ยคือความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าหนังมันแสดงว่ามีพลังให้คน สร้างแรงบันดาลใจให้เขาทำสิ่งนั้น กลับเข้ามาด้วย
ก็สามารถต่อยอดได้เรื่อยๆเนาะยังถูกพูดถึงตลอด
ใช่ใช่ ใช่
โอเคค่ะทางคุณแพรว่าค่ะ แรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้แบรนด์ตรามืออะค่ะ จับมือกับภาพยนตร์หลานม่าคืออะไร
ก็อาจเหมือนเป็นเรื่องของเหมือนกันนะคะไอเดียคือว่าเหมือนความผูกพันแล้วก็คือหนังเรื่องนี้มัน สื่อถึงความผูกพันแล้วก็อะไรที่ผ่านรุ่นต่อรุ่นนะคะซึ่ง ส่วนชาตรามือก็ มีมากว่า80ปีซึ่งก็เป็นอะไรที่เราก็ คล้ายๆกันตรงที่เป็นความผูกพันแล้วก็การที่ส่งต่อความรักความผูกพันต่อรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนังเรื่องนี้ค่ะมีเป็นสิ่งที่ส่งต่อความดีๆนะคะซึ่ง
<chuckles>
<chuckles> หมายถึงว่าแบรนด์เราเองเราก็เห็นถึงว่า
ค่ะค่ะ
มันสื่อแล้วก็ทำให้คน หันมาอย่างที่คุณเอ๋บอกว่า หันมาดูแลคนในครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ เหมือน inspire ให้คนแบบกลับมาดูแลครอบครัวซึ่งเป็นสิ่งที่เราก็เห็นตรงกันแล้วก็อยากจะร่วมมือกันทำเครื่องดื่มที่มันจับต้องได้แล้วก็อะ ดูเสร็จแล้วดื่มเสร็จแล้วแล้วก็ เหมือนหันมาเป็นการ remind ว่า
อาค่ะ ดื่ม
มันยังมีคน <chuckles>
<chuckles>
มีคนที่บ้านที่ก็สำคัญอยู่แล้วก็ส่งต่อความรักกันได้ค่ะ
อา
จริงๆอะไรคือเป็นแนวคิดที่ทำให้เราแบบคิดพัฒนาเมนูความคิดถึงที่ดื่มได้ส่งต่อไป
ก็อย่างที่บอกค่ะตัว เครื่อง โจทย์คือเครื่องดื่มเนาะนะแล้วก็ตัว
อืมๆ
ตัวทับทิมเนี่ยค่ะมันก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่อยู่ในหนังที่อาม่าได้
<chuckles> มา
เก็บ
ปลูกให้
ใช้เวลาเป็นหลายๆสิบปีเพื่อบ่มให้มันโตแล้วก็เก็บไว้ให้หลานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็น สิ่งที่เวลาเรากินไปเราก็จะได้นึกถึงความรักของคนในครอบครัวที่นึกถึงความเสียสละแล้วก็เวลาที่ ให้กันอย่างเงี้ยค่ะให้ แล้วมันก็เหมือนกับอะส่งความรู้สึกดีๆไม่ต้องบอกว่ารักตรงๆแต่ว่าส่งมาดื่มได้แล้วมัน รู้นะว่าอะ
รู้สึกยังไง
ใช่ฉันบ่มมาแล้วฉันใช้เวลาเหมือนกับ เราจะทำอะไรสักอย่างมันต้องใช้เวลานานอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จริงๆเหมือน
อืม
เพิ่มเติมนะเหมือนใน
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
หนังเนี่ยคืออาม่าปลูกต้นทับทิมเนี้ยทุกครั้งที่รดน้ำต้นไม้ก็คือเขาคิดถึงหลานเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ
เออ
ทางตรามือเนี่ยมาแปลงความคิดคำทับทิมเนี้ยให้เป็นความคิดถึงเนี่ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบมันลงตัว ค่ะ
เหมือนเป็น inspire
ใช่ค่ะ
อันนี้แอดแอลบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเพราะว่าภาพยนตร์เนาะมันยังส่งต่อเรื่อยๆเลยกับหลานม่าแล้วก็ได้มาร่วมโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจค่ะว่า ชาตรามือเนี่ยที่เราเคยรู้อ่ะ ก็มีมานานแล้ว ก็ สมัยยายยังเล็กๆอยู่มั้ง <laughs> ก็เขาก็ดื่มกันมาอยู่เรื่อย
ค่ะ
แล้วก็พอมาผสมกับทับทิม ที่เป็นเหมือนความผูกพัน ระหว่าง ยายกับหลาน มันยิ่งมีความลึกซึ้งเข้าไป ระหว่างชากับทับทิม มันเป็นทั้งความรัก ความผูกพัน แล้วก็ความห่วงใย ที่อยู่ ในที่เดียวกัน
อีกหนึ่งสิ่งเลยหนูเห็นบนแก้ว มี รูปอาม่าอยู่ด้วย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เราไปอยู่ที่แก้วนะใครดื่มปุ๊บจะนึกถึงเรา
ดีใจค่ะที่ว่า
นึกถึงภาพยนตร์
พอใครดื่มก็เก็บแก้วไว้ก็แล้วกันนะอย่าทิ้ง จะได้เอาไว้ดูอาม่าเราเอาไปใส่น้ำใส่อะไรต่อหรือว่าก็ เอาไว้ดูต่างหน้าก็ได้
อ่า
แต่คิดถึง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายเลยค่ะฝากโปรเจกต์ดีๆอย่างนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มที่เอกกันเนาะคือจริงๆเนี่ยคือหนังอะนอกจากการที่เราดูแล้วเรา รู้สึกเราสนุกเรา happy เราร้องไห้เนี่ยหนังยังส่งต่อแรงบันดาลใจแล้วก็แปลงเป็นรูปแบบอื่นๆอย่างที่วันนี้เรา ความคิดถึงดื่มได้ดื่มได้นะคะคือทุกครั้งที่เราดื่มเราก็จะคิดถึงคนที่บ้าน เราคิดถึงใครเราก็ส่งมอบสิ่งนี้ให้เขาเขาจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเรายัง นึกถึงเขาเรายังเป็นห่วงเขาถึงเราจะไม่มีเวลาแต่ว่าพอกลับไปอะแค่ความรู้สึกนิดๆแค่เนี้ยเขาก็ ชื่นใจแล้วค่ะค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะสุดท้าย
ค่ะ
ก็ <chuckles> ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้ได้มีโอกาสร่วมงานกันแล้วก็ มีโอกาสได้ทำ เหมือนโปรเจกต์น่ารักๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอย่างที่บอกมันก็เป็นไอเดียที่เราอยากจะส่งต่อให้จริงๆว่าเออความรักความผูกพัน ช่วยกันส่งต่อไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
ที่สำคัญอร่อยมากค่ะ
อ่า
<laughs>
เออค่ะงั้นสัก
ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงแล้วกันค่ะ
อาม่าค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าดื่มแล้วนะคะ คิดถึงอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะต้องซื้อเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย หลายๆหลายๆแก้วยิ่งดีค่ะ
ค่ะ
เพราะคนที่บ้านก็อยากดื่มเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ทุกคนนะคะ
มากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กล้องหน่อยครับขอซี่กันหน่อยนะครับ
ทำเอง
ขอข้างหลังก็มีค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้านบนแล้วนะครับทำงานนะครับ ครับ นะครับ ขอข้างบนฝั่งนี้อีกทีนะคะ ช่องวันนะครับผม กล้องพี่เล็กนะครับ กล้องนี้เลยครับ ครับ
ขอกล้องมือถือฝั่งนี้หน่อยค่ะสามคนนะคะ หนึ่งสองสามฝั่งนี้ค่ะ